สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
ช่างนะครับจากตัวนี้นี่เก่ามากเลยมีความสำคัญยังไงกับการทำยีนนะครับ
ก็จากตัวนี้นะครับ
ฮะ
เป็นของอ่า Union Special ตัวนี้ Made in Chicago เลย เป็นของอเมริกาโดยแท้เลยนะครับ
อืม ฮะ
คือจริงๆแล้วอ่ะ รีวายคุณเอกรู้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 ดีเลยใช่ไหมครับผม
ผมใส่แต่รีวาย
แบรนด์รีวาย
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วรีวายก่อกำเนิดเกิดจากอเมริกาใช่ไหมครับ
ครับ
ยุคแรกอ่ะ คือยุคแรกอ่ะเป็นยุคที่แบบว่าใช้จักรพวกนี้ครับ Union Special เนี่ยในการผลิต
อื ม ฮะ
รีวายโดยโดยเฉพาะเลย
ไอ้จากตัวนี้เนี่ยนะแบบแบบนี้เลย
ครับผม ใช่ครับผมเป็นแบบนี้เลย
ก็คือผลิต
ตัวนี้ก็อายุประมาณหก หกสิบปีผมว่านะ
อ๋อ
หก หกสิบ เจ็ดสิบปีได้ประมาณนี้
ฮะ <clears throat>
ครับผม ตอนนี้เปรียบเสมือนทองคำเลย
จริงดิ
ตอนตอนนั้นที่ผมซื้อมา ตอนนั้นผมซื้อมาประมาณปีเอ่อ ปี สามเก้า
ครับ
ตัวนี้ครับ อยู่กับผมมา ยี่สิบ ปีได้แล้วมั้ง
อืม
ตอนนั้นผมซื้อมาหมื่นกว่าบาท แต่ตอนนี้ราคาเป็นแสน
เหรอ
ใช่ครับผม ก็
อันนี้คือเอาไว้ใช้เย็บเย็บตะเข็บ
ใช่ครับผมไว้เย็บปลายขาอย่างเดียวเลยครับตัวนี้มีหน้าที่เดียวก็คือปลายขา
ฮะ เอาตรงไปแค่เนี้ย
ใช่ครับผม
ไอ้ที่เป็นลูกโซ่เนี่ยนะครับ
แค่นี้เองครับ
อ๋อแต่แพงมาก
ใช่ครับ หน้าที่มันหน้าที่เดียว คือจริงๆปลายขาเนี่ยมัน ทำไมมันต้องใช้จักรตัวนี้ คือตอนนี้ถ้าผมให้ผมแบบ พูดถึงจักรตัวนี้นะ ผมมองว่าไอ้จักรลูกโซ่ปลายขาเนี่ย
ครับ
คนเราเวลาใส่กางเกงใช่ไหมครับ มันต้องพับขา
อืม
เวลาเราพับขาเนี่ย พอพับมาปั้ง สิ่งที่เราอยากโชว์อ่ะ
ฮะ
ก็คือความเป็น original
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
อืม
เหมือนเราได้โชว์ริม
ครับ
หรือว่าโชว์รอยเย็บอย่างเงี้ย
ครับ
มันรู้สึกแบบ มันเป็นความรู้สึกภูมิใจอย่างหนึ่งอะแค่นั้นเอง
อื ม เออ
โชว์ความสวยงามเป็นลูกโซ่อย่างเงี้ยครับ
แต่ไม่ไอตัวนี้เย็บตัวนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ครับผม คือแบบ จักรนี้มันมีมันมันแบ่งหน้าที่ของมันครับอย่างตัวนี้ลูกโซ่ปลายขา
ครับ อืม
อย่างตัวนี้เป็นจักรพงนะครับ
จากพง
จักรพงจักรพงก็คือตัวนี้ฮะ
อ๋อเส้นนี้
เวลาเราเราอ่าเวลาผ้าเนี่ยเกิดผ่านการตัด
อืมมันจะลุ่ย
แล้วเสร็จแล้วเวลาเรามาเย็บมันจะลุ่ยตัวนี้มีหน้าที่
อ่า กันลุ่ย
กันลุ่ย
อ๋อ
อ่าส่วนตัวนี้ก็คือมีหน้าที่ก็คือเย็บอย่างเช่นสาบหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
สาบหน้า
อืม
กระเป๋า กระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังก็ต้องใช้จักรตัวนี้อ่า
เกาหลังอ่า อ๋อเขามีหน้าที่ของเขา
ถูกต้องอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นข้อศอกข้อศอกก็คือล้มขาในล้มขาในเป็นลูกโซ่เหมือนเดิมครับ
อื ม
อืมมาจากโรงโรงงานแบบไหนก็ตัวนี้ก็ทำให้เป็นลูกโซ่เหมือนเดิมได้
อืม
อ่าส่วนตัวโน้นตัวโน้นก็เป็น tacking หูครับ
Tracking หู
tacking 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 ก็คือแบบติดหูเป็นตัวหนอนนะ
อ๋อเนี่ยนะฮะ ครับครับ
ตัวนี้มันคือถ้าเกิดเราใช้จักรธรรมดามันมันไม่ได้อรรถรสอ่ะไม่ได้อารมณ์ tacking หูมันได้เป็นตัวหนอนมันดูแบบมันดูถึงความสื่อถึงความแข็งแรงบึกบึน
อืมอืม
ทนทานอะไรประมาณนี้มากกว่า
อืมคุณผู้ชมครับแล้วกางเกงยีนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือยี่ห้อ Machine
The Machine ครับ ผม
The Machine
ครับผม
ที่ช่างรัฐคือทำเองเลย
ไอ้นี่คือทำเองเลยครับผมใช่ครับ
ทำเองเลย ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Machine นะครับ
อ่าจริงๆแล้วอ่ะ
ทำไมไม่เป็น รัตรัตตี้
Rush Jeans อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะช่างก็อยากจะตั้งชื่อ
รัช
Rush Jeans เหมือนกันนะแต่พอดีแบบว่ามีลูกลูกชายอะนะ
ครับ อ่าฮะ
ลูกชายเขาจบอ่าเขากำลังจะจบม.รังสิตสถาปนิกอะนะเขาก็มาแนะนำชื่อ
อือฮึอือฮึ
The Machine เขาบอกอยากให้พ่อแบบอินเตอร์หน่อย
อื
อ่าแล้วบอกอ่าบวกกับคำว่า
ม
The Machine แปลว่าเครื่องจักร
ครับ
มันเหมือนว่าเราเนี่ยเปรียบเสมือนคนเบื้องหลัง
อืมอืม
ของคนขายยีนมาก่อน
ครับ
อ่าเราอยู่ในหน่วยซ่อมอ่ะ
อ่า
คือใครขายได้ตัดขาก็มาหาเราใครอยากแก้ทรงก็มาหาเรา
อืม
เราก็เลยมองว่าเฮ้ยชื่อนี้มันมันมันดูเท่ดีเออผมก็เลยเอาชื่อนี้
มันสวยเลยเออ สวยเลย อืมแล้วอะไรที่เป็นจุดเด่นของ
ครับผม
Machine
The Machine จุดเด่นก็คือเป็นงาน handmade ครับผม
ครับ
อย่างเช่นหมุดหรือว่าป้ายหรือว่าการเย็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
การเย็บนี่คือเราใช้ช่างคนเดียวเย็บนะครับไม่ได้แบบว่าเป็นแผนกคนโน้นมีหน้าที่เย็บสาบซิปคนนี้มีหน้าที่อ่าเย็บกระเป๋าหลังไม่ใช่
อ๋อไม่ได้เป็นแบบโหล อา ครับ
คือใช้คนหนึ่งคนเย็บครับผมผมก็เลยมองว่าเฮ้ยของผมนี่มันเป็นงาน
ทั้งทุกกระบวนการเลย
handmade ครับ
อืม
ครับ
นี่กางเกงยีน
อ่า
แบรนด์ไทยเลยนะครับ นี่ช่างรัฐ
ใช่ครับผม
ประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
อ่า
จนถึงวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
มีนี่แล้วนี่
อ่า
เป็นกางเกงยีน
The Machine
The Machine นี่นะฮะ
ใช่
เพราะว่า
ลายข้างหลังเนี่ยต้องการสื่อสารถึง
ฮะ
Rush Machine หมายถึงว่าเป็นตัว R อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
มีมีมีผมอยู่ในกางเกงนิดนึง
ม อืม
Rush Machine
เราต้องมีกลิ่นอายของเราอยู่ด้วย
ถูกต้องครับ
นะฮะนี่
อ่า
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ติดต่อได้ทางอ่าออฟไลน์ก็คือที่โรงหนังลีโด
ครับ
อืม
โรงหนังดีโดแถวสยาม
สยามครับผมชั้นสองบันไดซ้ายร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ
นะฮะ ตอน อ่า ฮะ
แล้วก็ตอนนี้ผมมีเพจเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ชื่อเพจ The Machine บี เค เค นะครับ สามารถเข้ามาดูได้
อืม
เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากโหลดเอว ฟ้านเป้า เว้าเข่า เขย่าสะโพก โยกปลายขาปะนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หก ห้า เจ็ด สอง เก้า หรือ inbox มาในเพจ The Machine บี เค เค ได้เลยนะครับ
แล้วเป้าหมายในอนาคตต่อไปจากตรงจุดจุดนี้เนี่ย
ครับ
ช่างรัฐจะทำอะไรกับธุรกิจนี้ต่อ
คือจริงๆอะตอนนี้ผมมีแค่กางเกงกับเสื้อแค่รุ่นเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ผมอาจจะมีกระเป๋าหนังเป็น tote bag กระเป๋า
อืม
หรือว่าอาจจะมีเป็นเสื้อเสื้อเชิ้ตเสื้อยืด
อืม
ผมตอนนี้คือกำลังทำอยู่นะครับ
ครับ
ก็เพิ่มลายสินค้าให้มากขึ้น
เออเพื่อมีความหลากหลาย
เพื่อให้มีความหลากหลายครับผม เพราะผมมองว่าเฮ้ยร้านผมเนี่ยคือลูกค้าที่มาซ่อมกางเกงยีนก็เยอะอยู่แล้ว
อืม ครับ
เขาเข้ามาใช้บริการซ่อมยีน
อืม
เขามีโอกาสได้เห็นยีนเราที่ว่าเราผลิตเอง
อืม
เรามองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเอาตรงนี้ไปตอบโจทย์คน
ครับ
โดยฝีมือของเรา มันผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่สุดยอดมาก
อืมนะฮะเพราะลูกค้าที่ผ่านมา
ๆฮะ
แล้วมาให้ซ่อมนี่ก็รู้ถึงฝีมืออยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อ่าแล้วอีกอย่างนะผมอยากจะบอกคุณเอกนิดนึงคือซื้อแบรนด์ที่ร้านเราบริการหลังการขายให้
อืม <clears throat> ครับ ยังไงอะ
หมายถึงว่า service ให้เลย อย่างเช่น ช่างเนี่ยกางเกงช่างขาใหญ่ไปอ่ะ
อืมๆ
เก็บขาได้ ขายาวไปตัดขาได้
อา
เสร็จแล้วลูกค้ากลับไปพอดีเลยใช่ไหมครับหายไปหกเดือนปีหนึ่งช่างครับ
ครับ
กางเกงผมเป้าขาดตูดขาดทำยังไง
อืม
มามามาเดี๋ยว service ให้ฟรี
อุ๊ยฟรีเลยคุณผู้ชม
อ่าฟรีเลย
นี่มีบริการหลังการขาย
เล่นกันอย่างนี้เลยครับผมบริการหลังการขายให้เลยสำหรับแบรนด์ The Machine
อ๋อตลอดอายุการใช้งาน
ถูกต้องครับผม
โอ้โฮคุณผู้ชมนี่
อ่า
สุดยอดแล้วมาถึงสุดท้ายแล้วช่างรัฐครับ
ครับ
จากหนุ่มสงขลาเข้ามาทำงานในกรุงเทพจนวันนี้มาเป็นเจ้าของร้าน
ครับ
แล้วมีแบรนด์สินค้าตัวเอง
ครับ
มีข้อคิดในการดำเนินชีวิตยังไงครับ
คือจริงๆแล้วผมมองว่านะไม่ว่าเราทำอะไรนะทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้หมดแค่เราเอาจริงแค่นั้นเองแค่มีใจแล้วก็เอาจริงกับสิ่งที่ทำอ่ะทุกอย่างสำเร็จได้หมด
อืม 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 อืมคุณผู้ชมนะเนี่ยฟังคำช่างรัฐไว้นะครับตั้งใจและเอาจริงเอาจังกับมันนะฮะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแต่ต้องอดทนด้วย
ถูกต้องครับผม ใช่ครับ อดทนกัดไม่ปล่อย
อ่า นี่นะฮะเพราะกว่าช่างรัฐจะมาถึงขนาดนี้นี่สิบเจ็ด
อ่า
สิบแปด ยี่สิบปี
ยี่สิบยี่สิบสองปีแล้ว
ยี่สิบสองปีนะครับกว่าจะถึงวันนี้ได้กว่าจะสำเร็จได้มันต้องอาศัยระยะเวลา
ครับ ถูกต้องครับ
คนเราทำงานนะครับไม่ใช่วันสองวันแล้วจะรวยได้มันต้องมีการสั่งสมประสบการณ์และเวลานะครับช่างรัฐ
ครับผม
นะครับแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณช่างรัฐมากนะครับที่มาให้ความรู้กับทางรายการ
ครับผม
นะครับแล้วก็ให้ความรู้กับทางผู้ชมได้ความรู้มากมายเลยนะครับขอบคุณมากนะคร
ครับผมครับ ครับสวัสดีครั
บั
บ
นี่ก็เป็นการทำงานที่ทำด้วยใจรักนะครับและบวกกับความตั้งใจและเอาจริงเอาจังทำให้ช่างรัฐนะครับพัฒนาจากเด็กขายของตามห้างมาเป็นเจ้าของธุรกิจร้านซ่อมกางเกงยีนที่ลูกค้าต่างให้การยอมรับในฝีมือและประทับใจในการบริการที่เป็นกันเองแถมปัจจุบันนี้นะครับยังผันตัวเองมาเป็นเจ้าของแบรนด์กางเกงยีน The Machine อีกด้วยครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังอยากจะเปลี่ยนหรือแก้กางเกงยีนตัวโปรดของคุณก็ลองแวะมาใช้บริการกับช่างรัฐได้เลยนะครับรับรองว่าจะได้กางเกงตัวเก่าในแบบใหม่กลับไปใส่เท่ๆอย่างแน่นอนครับเพราะที่ช่างรัฐเขาทำนะครับเขาทำครบทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นโหลดเอวคว้านเป้าเว้าเข่าเขย่าสะโพกโยกปลายขานั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับทางรายการทำงานทำเงินก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กที่จะช่วยดูแลคุณทุกวันนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไอ ดี ครับที่เพิ่งเปิดตัวไปที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีสามอย่างครับดีต่อสมองตาและตับของคุณนะครับจะช่วยให้คุณแข็งแรงได้ตลอดเวลาครับและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสครับและท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการรับชมรายการย้อนหลังก็สามารถชมได้ทาง Facebook Fanpage ครับทำงานทำเงินนะครับก็เข้าไปเลือกกันได้ครับว่าธุรกิจไหนที่เหมาะกับคุณและธุรกิจนั้นก็อาจจะทำงานทำเงินให้คุณได้เช่นกันครับก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับรวมถึงทางช่องทาง YouTube นะครับช่อง MeFinity Channel นะครับพิมพ์คำว่าทำงานทำเงินก็รับชมกันได้เลยครับส่วนในวันนี้ผมและทีมงานทำงานทำเงินก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้โชคดีครับ